เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องแสดงความยินดีนะครับสำหรับคุณโบแวนด้านะครับงานนี้เนี่ยเผยภาพบ้านหลังใหม่สร้างให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับเราก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้กันมาโดยตลอดนะครับครอบครัวของคุณโบแวนด้าแล้วก็อดีตพระเอกผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างคุณปอทฤษฎีนะครับล่าสุดเนี่ยนอกจากคุณโบแวนด้าเนี่ยจะเป็นแม่ที่ดีแล้วนะครับก็ยังเป็นลูกสาวที่น่ารักแล้วก็กตัญญูอีกด้วยนะครับโดยล่าสุดแม่โบเนี่ยได้เผยภาพความสำเร็จล่าสุดที่ลูกสาวทำให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับนั่นก็คือการมอบบ้านหลังใหม่ให้กับท่านที่สร้างขึ้นที่หัวหินโดยแม่โบเนี่ยได้โพสต์ภาพกับแคปชั่นนะครับพ่อแม่ทุกอย่างเป็นจริงแล้วนะครบแล้วเย่ณหัวหินนะครับ
อืม อืม โห
ซึ่งบ้านก็ออกมาสวยมากๆเลยนะครับมีสระว่ายน้ำนะครับไม่ต้องบอกว่าพ่อแม่ต้องดีใจมากขนาดไหนกับของขวัญชิ้นใหญ่ที่ลูกสาวให้นะครับแล้วก็ใต้โพสต์เนี่ยก็มีแต่คนเข้ามาแสดงความยินดีนะครับก็ถือว่าเป็นลูกสาวที่ทำหน้าที่ได้ไม่ขาดตกบกพร่องเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ที่เลี้ยงลูกหรือว่าเป็นหน้าที่ของลูกสาวที่ดีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับก็ถือว่า
อืม อืมเป็นแม่และลูกค่ะ
ประสบความสำเร็จเนาะคุณโบแวนด้านะก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนเป็นคุณแม่สายสตรองเลย
เนาะ ใช่ใช่
ผ่านเรื่องอะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
นะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับกับบ้านหลังใหม่นะครับ
ยินดีด้วยนะคะ